สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้แต่จะมาแชร์ขั้นตอนของการทำหน้าปกคลิป YouTube แบบง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถที่จะทำตามได้อย่างแน่นอน และหน้าปกคลิปที่แต่อยากที่จะนำมาแชร์ให้กับทุกคนในวันนี้ก็คือการทำหน้าปกคลิปแบบรวมภาพ ก็คือการที่เราเอาภาพต่างๆนะคะ อย่างเช่นตั้งแต่ สอง ภาพ สาม ภาพ สี่ ภาพ หรือว่า ห้า ภาพ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการที่จะนำเอาภาพไหนมาเป็นหน้าปกคลิป YouTube นั่นเอง เดี๋ยวขั้นตอนนะคะ การทำนั้นเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปดูไปพร้อมๆกันเลย ไปชมกันค่ะ ในการทำหน้าปกคลิป YouTube ในวันนี้ที่แต่จะนำเอามาแชร์ให้กับทุกคน แต่จะใช้นะคะตัวแอป inshot นะคะ ในการรวมภาพตั้งแต่ หนึ่ง ภาพ สอง ภาพ สาม ภาพ สี่ ภาพ ห้า ภาพขึ้นไปเนี่ย ในแอป inshot ทุกคนสามารถที่จะกดเข้าไปในแอป inshot ได้เลยนะคะ เมื่อกดเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ให้เรานะคะกดเข้าไปที่คำว่า คอลลาตามที่แต่วงตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อกดเข้ามาก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งระบบนะคะเขียนไว้ว่าเลือกรูปภาพ หนึ่งถึงเก้า เพื่อสร้างนะคะภาพที่สวยงาม เราสามารถที่จะเลือกภาพนะได้ทั้งหมด เก้า ภาพในหนึ่งหน้าปกนะคะ ที่เราต้องการที่จะทำนั่นเอง หน้าปกคลิปนะคะ แต่ วันนี้นะคะ หน้าปกแรกเลยก็คือแต่จะรวมภาพ สอง ภาพให้กับทุกคนได้ดูนะคะ แต่จะเลือกตัวรูปภาพตัวนี้ หนึ่ง ภาพ และ รูปนี้อีก หนึ่ง ภาพเป็น สอง ภาพแบบนี้นะคะ จากนั้นก็คือให้เรากดที่คำว่าแผนผังตรงนี้ดู ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบนะคะ ของการจัดต่างๆของตัวรูปภาพนะคะ ว่าเราต้องการให้รูปภาพของเราเนี่ยเป็นอย่างไร ทุกคน ก็ลองกดดูได้เลยนะคะ แต่วันนี้แต่จะทดสอบกดตัวนี้ให้ทุกคนดูก่อน ตัวนี้นะคะ ในส่วนของคำว่าขอบตรงนี้เราสามารถที่จะกดแบบนี้ได้นะคะ กดดูได้เลยนี่แบบนี้ หรือว่าแบบนี้ อันนี้อยู่ที่ความชอบของทุกคนได้เลยนะคะ อันนี้แต่จะไม่กด เมื่อเราเลือกนะคะ ตัวรูปภาพสองรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดที่เครื่องหมายถูกตรงนี้ ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ และในขั้นตอนต่อไปก็คือ เราจะไปกำหนดนะคะ ตัวขนาดของหน้าปกคลิป YouTube ของเราให้มีขนาดที่พอดีนะคะ ให้เรานะคะกดเข้าไปที่คำว่าผ้าใบตรงนี้ จากนั้นให้เรานะคะเลือกขนาดที่ สิบหกต่อเก้า ได้เลย ซึ่งเป็นขนาดที่พอดีนะคะสำหรับการทำหน้าปกคลิปนะคะ YouTube เมื่อเลือกเสร็จนะคะเป็น สิบหกต่อเก้า เนี่ยแต่กดเข้าไปแล้วนะคะ สิบหกต่อเก้า รูปนี่แต่ก็กดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะที่ สิบหกต่อเก้า รูปภาพนะคะก็จะถูกปรับให้ได้ขนาดที่ สิบหกต่อเก้า ซึ่งเป็นขนาดที่พอดีกับหน้าปกคลิปใน YouTube นั่นเอง เมื่อกดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดเครื่องหมายถูกตรงนี้ เราก็จะได้ภาพสองภาพที่รวมกันแบบนี้สำหรับใครที่ทำคลิปเกี่ยวกับการทำอาหารหรือว่าไปเที่ยวในที่ต่างๆนะคะ แบบว่าถ่ายคลิปจากร้านค้าต่างๆ เราก็สามารถที่จะทำหน้าปกคลิปแบบนี้ได้เลย ก็จะมีคนขายนะคะ แล้วก็อาหารนะคะ หรือว่าของกินต่างๆที่ทางแม่ค้าขายนั่นเองเอ่อในขั้นตอนต่อไป ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะให้รูปภาพตรงนี้นะคะ นี่รูปภาพตรงนี้ใหญ่ เรากดที่ติ๊กเข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็น เอ่อ กรอบแบบนี้ขึ้นมา ถ้าเราต้องการให้รูปภาพของอาหารเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น เราสามารถที่จะกดตรงตัวปุ่มตรงนี้กลมๆ แล้วเนี่ยเลื่อนเข้ามาแบบนี้ เลื่อนนะคะ ตามขนาดที่เราต้องการได้เลยเนี่ย ส่วนรูปภาพที่เรานำ ส่วนรูปภาพที่เราเลือกมาเราสามารถที่จะขยับเขยื้อนได้นะคะ วางตำแหน่งจุดที่เราต้องการได้เลย ประมาณนี้ รูปฝั่งแม่ค้าเองเราก็สามารถที่จะกดแตะเข้าไปนะคะ แล้วก็ขยับเขยื้อนได้นะคะ ใช้มือของเรานี่ขยับเขยื้อนได้เลย อืม ก็จะประมาณนี้นี่ตรงนี้ก็สามารถที่จะกดเข้ากดออกได้เลยนะคะ อันนี้อยู่ที่ความชอบของเรานะคะ และสิ่งที่เราต้องการที่จะนำเสนอในหน้าปกนั่นเอง อืม นะคะ ประมาณนี้ ตอนนี้นะคะ เมื่อเราโอเคนะคะ กับตัวรูปภาพแล้วอืม แต่กดกลับนะคะ เมื่อกี้กดที่ปุ่มกลับ อย่างเช่นกดแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ แต่ก็จะทำการกดกลับนะคะ เมื่อกี้ก็คือตรงจุดนี้ ปุ่มกลับในมือถือของเรานั่นเอง ก็จะขึ้นเป็นเมนูต่างๆแบบนี้ขึ้นมา อืมเราสามารถที่จะเลือกเอ่อสิ่งอื่นๆใน ในนี้ได้อย่างเช่นสติกเกอร์นะคะ อันนี้อยู่ที่ความชอบของเราได้เลย แต่ว่าแต่ไม่ใส่ทุกคนสามารถที่จะทดสอบได้เลย หรือว่าการใส่ข้อความ เราก็สามารถกดที่ตัวอักษรตรงนี้นะคะ ข้อความแล้วพิมพ์ข้อข้อความเข้าไปใน หน้าปกคลิปของเราได้ เลือกภาษานะคะ เป็นภาษาไทย เราพิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ ตามที่เราต้องการเนาะ อันนี้ เดี๋ยวสมมติว่าเป็นรายได้ เดือน ละ ถ้าใครอยากใส่ข้อความก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ อันนี้อยู่ที่เราดีไซน์เดือนละ ห้าพัน บาทอ่ะ อืม แบบนี้เห็นไหมคะ พอเราใส่ข้อความเข้าไปปุ๊บ มันก็ทำให้หน้าปกดูมีความน่าสนใจมากขึ้น เข้าไปอีกตรงนี้ ตรงในส่วนของลูกศรนะคะ ตรงนี้ เราสามารถที่จะขยายได้เลย อืม นี่คือการทำหน้าปกคลิปแบบง่ายๆมากๆเลยนะคะ นี่ขยายปุ๊บนี่ ประมาณนี้ นะคะ สมมติว่าแม่ค้าขาย ลูกชิ้นขายไก่ย่างนะคะ ไก่ ห้าบาทสิบบาทนะคะ ได้รายได้เดือนละ ห้าพัน บาท อันนี้สมมุตินะคะ อันนี้แต่สมมุติ ก็สามารถที่จะใส่ข้อความเข้าไปได้ในหน้าปกคลิปของเราแบบนี้นะคะ ตามที่ทุกคน อันนี้เลื่อนได้ โอเค อันนี้แต่เป็นตัวอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเรารู้สึก ว่าหน้าปกคลิปของเราเนี่ยโอเคแล้ว เราสามารถที่จะกดบันทึกนะคะ ในส่วนของ ด้านบนสุดตรงนี้ ได้เลย นี่กดบันทึกนะคะ แต่จะกดบันทึกเข้าไปนะคะ ปึ๊บ อันนี้ก็จะแสดงโฆษณาขึ้นมากดกากบาททิ้งไปได้เลย อืม ระบบบันทึกเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราต้องการที่จะกลับนะคะ ก็กดที่เครื่องหมายตรงนี้ กลับเข้าไป ปึ๊บ หรือว่า เราต้องการที่จะแต่งรูปภาพใหม่ เราก็กดที่ กลับตรงนี้อีกทีหนึ่ง ปึ๊บ แล้วกดที่คำว่า ทิ้งนะคะ กดทิ้งไปเลย ระบบนะคะ ตัวแอปก็จะพาเรามาสู่หน้านี้ เราก็สามารถที่จะทำหน้าปกของเราตัวอื่นนะคะ ได้เลย เมื่อกี้เราได้ทำนะคะ ตัวรูปหน้าปกคลิปแบบรวมภาพแบบสองภาพไปแล้ว เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปแต่จะรวมภาพเป็นสามภาพให้กับทุกคนได้ดู เราก็จะใช้โดยการกดเข้าไปที่คอลัมน์เหมือนเดิมนะคะ นี่ กดเข้าไปนะคะ จากนั้นเราสามารถที่จะเลือกนะคะ ตัวรูปภาพทั้งหมด สาม ภาพ หรือว่า สี่ ภาพอันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการนะคะของทุกคนว่าทุกคนอยากที่จะรวมภาพทั้งหมดกี่ภาพ รอบนี้แต่จะเลือกนะคะ ตัวรูปภาพเป็น สาม ภาพนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ แต่ก็จะกดเข้าไปที่เครื่องหมายถูกตรงนี้ หรือทุกคนจะกดดูในส่วนของแผนผังหรือว่าเส้นขอบตรงนี้สามารถที่จะทดสอบได้เลยนะคะ ตามที่ตัวเองต้องการ ปึ๊บ อันนี้แต่ไม่ใส่นะ แต่จะกดที่เครื่องหมายถูกแบบนี้นะคะ จากนั้นขั้นตอนก็เหมือนกับวิธีการแรกก็คือเราจะมากำหนดที่ในส่วนของผ้าใบของตัวหน้าปกคลิป เราจะกดเข้าไปที่คำว่าผ้าใบ จากนั้นเราจะกดที่อัตราส่วนนะคะ สิบหกต่อเก้า เหมือนเดิม ก็จะได้เป็นรูปภาพแบบนี้นะคะ ก็เป็นขนาดที่พอดีเลยสำหรับหน้าปกคลิปใน YouTube จากนั้นเรากดที่เครื่องหมายถูกตรงนี้ ปุ๊บ นี่ ตอนนี้เราก็ได้ภาพนะคะ ตัวขนาดหน้าปกที่พอดีสำหรับการใช้เป็นหน้าปกคลิป YouTube เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของรูปภาพต่างๆ เราสามารถที่จะกดขยาย หรือว่าย่อได้ตามต้องการนะคะ ทั้งหมดรูปภาพเลยอันนี้ นี่แบบนี้นะคะ เมื่อเราปรับขนาดต่างๆ โอเคแล้วเรากดกลับนะคะ แบบนี้ตัวเมนูเมื่อกี้นะคะ ที่เป็นป๊อปอัพขึ้นมานั้นจะหายไป เมื่อเราโอเคนะคะ กับส่วนในส่วนของหน้าปกของเราเรียบร้อยแล้ว เราก็กดที่คำว่าบันทึกตรงนี้ด้านบนนะคะ ปึ๊บ ระบบนะคะ ตรงนี้กดกากบาทออกไปได้เลย ระบบก็จะระบบก็จะบันทึกตัวหน้าปกคลิปให้เรา ถ้าเราต้องการที่จะกลับเข้าไปทำอีกนะคะ เรากดกลับนะคะ ลูกศรที่อยู่ทางด้านซ้ายมือได้เลย แบบนี้กดทิ้ง ถ้าเราต้องการที่จะทำหน้าปกอื่นๆอีก กดเข้าไปเหมือนเดิมแล้ว ปึ๊บ แบบนี้ ปึ๊บ กดผ้าใบ ปึ๊บ กดปึ๊บ ถ้าเราคล่องนี่ ก็จะได้เป็นอาหารสองอย่างนะคะ แบบนี้เข้ามาในหน้าปก YouTube นะคะ ของเราหน้าปกคลิปนะคะ ประมาณนี้ เมื่อเราโอเคแล้ว เราก็สามารถที่จะ กดนะคะ บันทึกได้เลย ปึ๊บ กดกากบาทออกนะคะ ระบบก็จะทำการบันทึกในส่วนของหน้าปกคลิปที่เราได้กำหนดนะคะ ตัว ผ้าใบนะคะ ที่มีขนาด สิบหกต่อเก้า แล้วก็สิ่งต่างๆที่เราได้ใส่เข้าไปในหน้าปกคลิปของเรานะคะ ทุกคนลองนำเอาเทคนิคตรงนี้นะคะ ไป ไปเป็นไอเดียในการทำหน้าปกคลิปนะคะ ของตัวเองนะคะ ยังไงในคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ